ผู้หญิงที่ฉลาดมากพอ เขาจะเข้าใจ ห้า ข้อนี้ เกิดเป็นผู้หญิงไม่ใช่แค่สวย และรอให้ใครมาดูแล แต่ต้องมีเงินมีความมั่นคงเป็นของตัวเองแบบนี้ หนึ่ง ข้างๆคนขับอาจนั่งสบายก็จริง แต่ความมั่นใจจริงๆ คือการจับพวงมาลัยเอง เพราะเราจะรู้ว่าชีวิตจะไปทางไหน ขึ้นอยู่กับมือเราไม่ใช่มือใคร สอง ในกระเป๋ามีเงิน ในรถมีน้ำมัน นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือความปลอดภัย เพราะเมื่อไหร่ที่เราลุกขึ้นดูแลตัวเองได้ เราจะไม่ต้องกลัวว่าใครจะทอดทิ้ง สาม อย่าหยุดแค่พึ่งพาความรักหรือคำสัญญา เพราะคำพูดบางคำอาจไม่จีรัง แต่เงินและความสามารถที่เราหามาได้ด้วยตัวเอง จะอยู่กับเราไปตลอด สี่ ตั้งใจทำงาน เก็บเงิน ลงทุน สร้างรากฐานของตัวเองให้มั่นคง เพราะสุดท้ายแล้ว ผู้หญิงที่พึ่งพาตัวเองได้ จะไม่มีวันบาดเจ็บจากอะไรทั้งสิ้น ห้า และจำไว้นะ ความฉลาดของผู้หญิงไม่ได้อยู่ที่เลือกผู้ชายเก่ง แต่อยู่ที่ทำให้ชีวิตตัวเองมั่นคงได้ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาป้อนความสุข